สวัสดีครับ สวัสดีนะฮะ FC แฟนหวยนะครับสลับไปที่ในช่องนะครับหวยเด็ดจัดไปนะฮะทุกท่านกันเลยเนาะก็กลับมาพบกันนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นนะครับในที่ในหวยสัญจรนะฮะล่าสุดก็เป็นสัญจรที่กำแพงเพชรนะครับสัญจรสุดท้ายของในปี 68 นะครับแต่ละปีนี่ก็จะมีอยู่ 4 งวดนะที่จะไปสัญจรนะครับเนาะปกสลากล่าสุดเนาะก็เดี๋ยวยังไงรอปกสลากฉบับจริงๆนะเดี๋ยวมาส่องดูกันอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับรูปแบบก็จะเป็นประมาณนี้นะครับน้ำตกคลองลานนะครับเนาะหรืออาจจะไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะนะครับน้ำตกคลองลานนะครับเนาะ2 3 2 3ยังไงเดี๋ยวมาดูนะครับลายเซ็นนะครับลายเซ็น งวดก่อนก็ออกตรงลายเซ็นนะฮะเพราะว่าลายเซ็นเหมือนกันเนี่ยเลขมักจะออกคล้ายๆกันแต่มันก็มีบางงวดนะฮะที่มันไม่ออกนะครับคล้ายกันเหมือนกันนะนี่ในงวดที่แล้วนะครับ ก็ลายเซ็นนี่ไปคล้ายกันกับในงวดก่อนนี่ เนี่ย ลายเซ็นเหมือนกัน ก็คือมักจะไปเอาในครั้งก่อนเนี่ยมาสลับกัน37นี่ก็มาสลับตรงๆนะถ้าเอาตำแหน่งตรงเนี้ยมา นั่นแหละนะครับเราสลับในนะฮะปกสลากที่ลายเซ็นคล้ายๆกันเนาะ ก็ นี่ก็เหมือนกันนะปกสลากมันคล้ายๆกันรูปแบบคล้ายๆกันมีเรือเหมือนกัน นะครับนี่ มันก็ออกเหมือนกันนะ73ล่างเหมือนกันเลยนะครับ นี่มี5ก็มี5ในบนเหมือนกัน เนี่ย ซึ่งในสลากล่าสุดลายเซ็นก็เหมือนคุ้นๆอยู่เนาะเดี๋ยวยังไงก็รอติดตามแล้วกันนะครับซึ่งสลากนะครับในนะครับล่าสุดนี่ไปเป็นรูปน้ำตกนะน้ำตก ลาบหมูน้ำตกนะครับเนาะ ลาบหมูน้ำตกน้ำตกคลองลานนะครับ น้ำตกคลอง ลาน เนี่ย อาจจะไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะครับคลองลาน คลองลานคลอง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 สอง ลาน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 สามเนี่ยสื่อไป2 3นะครับ <laughs> เนาะเอาง่ายๆแบบนี้แหละนะฮะ นะ เสียงมันออกคล้ายๆกันนะครับคลอง3 2 3นะนี่นะแค่นี้นะครับเหมือนในงวดก่อนนะที่ ที่เป็นรูปอะไรสักอย่างนี่แหละนะเอาจากคำนี้แหละนะครับ ก็ลองไปซื้อนะครับไม่แน่นะอาจจะมาเพราะว่างวดที่แล้วก็มา3เนาะ แล้วอีกอย่างงวดที่แล้วก็4 5เนาะเลขพี่เลขน้องนะครับงวดก่อนก็8 9 7 8เนาะเลขพี่เลขน้องนะเลขพี่เลขน้องนี่มา2งวด3งวดแล้วเนาะ2งวดประมาณนี้แหละ นะครับไม่แน่นะก็อาจจะซื้อ2 3 3 2ซึ่งมันก็เคยออกไปนะครับเนี่ยมันจะเหมือนกันเลยนะไม่แน่นะครับมันอาจจะออกก็ได้เพราะว่ามันมีน้ำเหมือนกัน เนี่ยหลังจากที่โควิด ออก ก็งวดนี้ก็มาเลยนะที่นครนายกนะฮะนี่ นะเนี่ย เป็นน้ำเหมือนกันนะ เป็นน้ำตกเหมือนกันคล้ายๆน้ำตกนะนี่ก็เป็นเหมือนกัน เอาไม่แน่นะครับไม่แน่นะครับ รีบไปซื้อเลยเด้อนะครับจะเป็นเลขดังซะก่อนนะครับเนาะ เนี่ยเหมือนกันนะครับซึ่งรูปมันก็ ตกหันมานะครับทางซ้ายมือเนาะเหมือนกันอันนี้ก็เนี่ยตกมาทางนี้เหมือนกันนะครับสลับในนะครับปกนี้ ก็อาจจะซื้อนะฮะ32เนาะ นั่นแหละนะครับ เนี่ย หรือซื้อบน332นะครับหรือจะสลับตำแหน่งกันหรือมันอาจจะออกเหมือนในงวดนี้นะครับไปดูในงวดของวันที่1กันยานะครับบางทีมันอาจจะสลับกันอยู่ใน6ตัวเดี๋ยวไปดู6ตัวนะฮะในปี65ในปี65นี่แหละนะครับก็หลังจากที่โควิดนะหยุดไล่ไปหลายงวดเนาะสัญจรก็ เริ่มมางวดนี้เลยงวดแรกนะฮะ1กันยาที่นครนายกนะฮะ ก็929332 929332 83เนี่ยมันก็อาจจะสลับตำแหน่งกันอยู่ในตรงนี้นะอาจจะเป็น2 2 9 2 3 9 3 หรือ 92 นะครับเนาะหรือ 98 นะหรือ 38 หรือ 39อ่ะมันก็วนกันมีไม่กี่ตัวนะครับมันก็มีแค่9เนาะมีแค่2นะมีแค่3อ่ะแล้วก็8เนี่ยอาจจะวนสลับกันนะครับอยู่ใน4ตัวนี้ก็ได้นะครับเนาะอ่ะนครนายก เนี่ย เพราะว่ามันก็คล้ายกันเลยนะครับเนาะ ผมคิดว่าน่ากองสลากนี่น่าจะ ใบตัวเลขมาแบบนี้แหละนะ นะทำไมถึงเอาน้ำตกนะครับเนาะอันนี้อาจจะนะครับทางกองสลากอาจจะให้ย้อนไปในงวดที่มีน้ำคล้ายๆกันนะครับคล้ายๆน้ำตกนะแต่อันนี้เป็นเขื่อนอันนี้เป็นเขื่อนขุนด่านปราการชลนะฮะ ก็ย้อนไป ดูในปกสลากที่มีน้ำแล้วกันนะครับเนาะปกสลากที่มีน้ำ ในหวยสัญจรในล่าสุดเนาะ มีน้ำมีน้ำอันนี้ก็มีน้ำอันนี้ก็มีน้ำ อันนี้ก็มีน้ำเนาะอันนี้ก็มีน้ำ อันนี้ก็มีน้ำ ดูที่ปกสลากมีน้ำนะครับสัญจรก่อนหน้านี้นะครับเอางวดก่อนแล้วกันนะอันนี้ล่าสุด อันนี้ปี6 6 7 6 7 6 6 6 5 6 6ต้นปี นี่ เนี่ยทั้งหมดเลยนะครับปกสลากที่มีน้ำนะครับ ลองดูนะครับเนาะ3 2 8 3 5 2 5 5 7 8 9 1 9 3 4 2 9 4 5 4 5 6 3 1นะครับนี่แหละปกสลากที่มีน้ำถ้าย้อนไปมันพอจะออกเป็นเลขเดิมได้ไหมมันพอจะออก32ได้ไหม นะครับ5 6 5 4 5 2 5 5เนาะ5ออกไม่ซ้ำกันเลยเนาะอยู่ในนี้นะครับ ถ้า5จะมาอยู่ในนี้5 5 5 4 5 2 5 4 5 5 5 6มันข้าม5 3ไปนะ อันนี้ก็เลข2กับเลข3ก็เหมือนกันเนาะ2 3อาจจะซื้อ5 3ก็ได้นะครับ ก็ลองดูแล้วกันนะครับเนาะ8มี8 8 9เนาะวันนี้มี8 9ด้วยเนาะ เพราะมันเว้นมาในครั้งก่อนไม่มีนะฮะ ก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งแล้วกันนะปกสลากที่มีน้ำนะครับเพราะว่าล่าสุดก็เป็นในที่ในน้ำ นะครับนี่แหละหรือจะซื้อเอาเลขเดิมอยู่ในนี้นี่ครับถ้าย้อนดูมันก็ไม่ได้ออกเลขเดิมเนาะ3 1 3 2แต่ก็ใกล้เคียงอยู่9 4 9 3 5 4 5 5 4 2 7 8 9 1นะ ก็ยังไม่ได้ออกเลขเดิมเลยนะครับสัญจรที่ปกสลากที่มีน้ำ นะครับเนาะก็ลองนำไปลุ้นเลยกันนะครับหรือจะเอานี่แหละนะซื้อในตรงนี้นะครับนำไปจับนะครับคลองลานเนาะคลองลานคลอง2ลาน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 3นะครับเนาะอาจจะนั่นแหละที่ผมบอกว่า5 3 5กับ2ก็ตัวเดียวกันนะครับก็นำไปซื้อนะฮะนำไป จับแล้วกันนะครับย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางเนาะอีกแนวทางหนึ่งแล้วกันนะสลับในหวยสัญจรซึ่งข้อมูลนะข้อมูล คลอง นั้นก็อาจจะออกนะครับอยู่ในข้อมูลตรงนี้นะครับนี่แต่ในงวดที่แล้วนี่มาทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับข้อมูลของกำแพงเพชรนี่54แล้วก็37นะเนี่ย มันมักจะมาออกก่อนปกสลากนะครับในตัวเลขเนาะ5จะมาอีกไหมนะครับเพราะว่าในสัญจรนะครับ ปีนี้ก็5 5ทั้งนั้นเลยนะครับ5ทั้งนั้นเลยนะในปีนี้ เนี่ย52 54 56สัญจรในปีนี้มี5 5 5ในหลัก10เท่านั้นเลยนะครับล่าสุดจะออกมาไหม5นะครับจะมีหรือเปล่านะก็ลองนำไปลุ้นด้วยกันนะครับซึ่งข้อมูลคร่าวๆเลยนะฮะน้ำตกคลองลานน้ำตกคลองลานนะครับเนาะข้อมูล นี่อาจจะออกอยู่ในตรงนี้ก็ได้เนาะเกี่ยวกับเบอร์โทร อันนี้ก็มี5เหมือนกัน9915นะครับ รหัสไปรษณีย์2180นะครับ เอาเบอร์โทรดีกว่านะครับ99915แล้วกันนะเมื่อกี้มัน99 915เนี่ย95 91 51นะเพราะว่าในปีนี้นะครับสัญจรก็มี5ทั้งนั้นเลยนะครับ5ไม่ซ้ำกันเลยนะออกมา52ออกมา54ออกมา56นะครับแต่มันก็5นี่มันเป็นเลขคู่ทั้งนั้นเลย2เลขคู่4เลขคู่6เลขคู่นะหรือว่ารอบนี้อาจจะเป็นเลขคี่51ก็ใกล้เคียงนะ51 52เนี่ย หรือ59เนาะ94 95เนี่ยออกใกล้เคียงกันมันก็ออกใกล้เคียงกันได้เลยเนาะ นะครับก็ลองนำไปลุ้นด้วยกันนะครับสำหรับในสัญจรเดี๋ยวได้ไงรอปกสลากนะฉบับจริงๆเดี๋ยวมาส่องมาดูกันอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะว่าในตรงลายเซ็นเนี้ยนะครับมันคล้ายกันกับในงวดไหนนะครับมีนะฮะมีเหมือนคุ้นๆนะครับเหมือนว่า คุ้นๆตานี่แหละนะว่ามันคล้ายกันกับในงวดไหนสักอย่างนี่แหละลายเซ็นแบบนี้ลายเซ็นเหมือนกันคล้ายๆกันนะฮะเลขมักจะออกนะครับ เหมือนกันนั่นแหละนะแค่สลับตำแหน่งกันนะครับเนาะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีแล้วกันนะฮะและพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ